หมากิน หมากินได้คนกินอยู่อ่ะหมากิน ว้าย น้องลอยหาเว้าอยากให้หมาก็เว้าในกูว่าหมากิน
อ้าวขอปะไอ้นี่ ขอขึ้นแล้ว มันปะอ่าง
มันใช้แหละลูกไปทางไหนแหละลูก
ไปนอนเลย
ไปนอนแล้ว
ให้อยากนอน
ให้อยากนอน ใช่ว่าอยากกินข้าวว่ะ
ไป
เอาว่าลูกอยากกินข้าว
กินข้าวตามันหลับเลย
บ่ได้กินข้าวซ้ำ
ซ้ำบ่ได้กินซ้ำ
โอ้ บ่ได้กินข้าวซ้ำ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบพ่อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางฝั่งลาวแล้วก็ สบายดีพี่น้องทางต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้อง และก็สวัสดีครับพี่น้องทางฝั่งไทยพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเนาะมื้อนี้ทางบ่าวจ่อยก็มาหาทางน้องลอยคือเก่านั่นแหละครับ เนาะจังไหนก็มาพบพ่อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากพี่น้องฝั่งไทยเนาะ ก็ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยเนาะครับ แล้วก็สบายดีพี่น้องฝั่งลาวก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ต่างประเทศนำพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหาน้องลอยเช่นเก่าเช่นเคยน้องลอยจักเฮ็ดหยังพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้อง บ่ซักซ้าเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ายโมงเลยพี่น้องเนาะป้า ป้า โธ่แม่ลูกเฮ็ดหยังเด้นี่ เฮ็ดหยังน้องลอยนี่
เบิ่ง
สบายดีนะแม่ ว้ายกันแหละ
สบายดี FC
เออน้องบุญเพ็ง
เจอเตียง
กินหยังกันนั่นน่ะ
มะกล้วย บ่าวมาเวียงซื้อให้
กินมะกล้วย แซ่บบ่มะกล้วยน่ะ
แซ่บ
แซ่บ กินทั้งเปลือกเลย
มา
เดี๋ยวว่ากินทั้งเปลือกเลยน้องลอยว่ะ
มากินเลย
หมากิน หมากินได้คนกินอยู่อ่ะหมากิน ว้าย น้องลอยหาเว้าอยากให้หมาก็เว้าในกูว่าหมากิน
อ้าวขอปะไอ้นี่ ขอขึ้นแล้ว มันปะอ่าง
มันใช้แหละลูกไปทางไหนแหละลูก
ไปนอนเลย
ไปนอนแล้ว
ให้อยากนอน
ให้อยากนอน ใช่ว่าอยากกินข้าวว่ะ
ไป
เอาว่าลูกอยากกินข้าว
กินข้าวตามันหลับเลย
บ่ได้กินข้าวซ้ำ
ซ้ำบ่ได้กินซ้ำ
โอ้บ่ได้กินข้าวซ้ำน้องลอยว่าพี่น้องเอ้ย อะ น้องบุญเพ็งสบายดีนะแม่น้องบุญเพ็ง
ไปลูก
เออ
สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางน้องลอย เพิ่นก็เบิ่งอยู่หยังนี่ เบิ่งหยังน้องลอย
เบิ่งคอเนี่ยแหล้ว
เบิ่งตัวเอง
โดย
เอาแล้ว เบิ่งตัวเองก็เป็นบาดนี้ เป็นจั่งใดคือเบิ่งตัวเองนะ
เบิ่งแล้ว อยากเบิ่ง
อยากเบิ่ง บ่เคยเห็นตัวเองบ่
บ่เคยเห็น มันเหิงแล้ว
เออ มันเหิงแล้ว โอ้ย ว่าแปลกๆ แท้ บ่เคยเห็นตัวเอง เห็นตัวเองแล้วเป็นแนวใด
บ่ได้เป็นแบบใด
เอ้า ขี้ร้ายกว่าเก่าบ่ หรืองามกว่าเก่าตัวเองนะ
งาม
งามกว่าเก่า
โดย มาลาว
น้องบุญเพ็ง แม่เจ้างามบ่น้องบุญเพ็ง
มันจ่อยลง จ่อยลง
ข่อยย้านเลย
เจ้าย้านแม่เจ้า เป็นจั่งใดคือเฮ็ดแบบนั้นน่ะ
ค่อยๆ เอ้ย เนี่ย
บ่น้องบุญเพ็ง เดี๋ยวลุงถามก่อน เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดนี่ยังย้านน่ะ
ย้านมันเฮ็ดแบบนี้
เฮ็ดแบบใด เฮ็ดแบบใด
แล้วก็ยอกเจ้าเอ้ยย้านเด้อ
เออ
ข่อยอยู่นำ ข่อยอยากขึ้นรถ ข่อย
บ่
โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่ อย่าหยอกกัน อย่าหยอกกัน
เอามา
อย่าหยอกกันไหม เดี๋ยวลุงบ่ให้เบิ่งเด้จักหน่อย
เอามา
เตี้ย
เอามา นี่เด้ มานี่น่ะ
ดีๆ ตะบวนไง ตะบวน ตะบวนไง ตะบวนสัญญาณ
ตะบวนสัญญาณ
สัญญาณเปาะเลย มีบ่นงบ่ มีบ่ บ่นงเงียบบ่ อ๋อ อันว่ามันเป็นอยากเบิ่งบ่นง บ่ใช่
หยัง
อยากเบิ่งบ่นง
อยากเบิ่งเสียงบ่าวนง เบิ่งอยู่เฮือนลาวผู้ใด อยากเบิ่งก็ได้
บ่แล้ว อยู่เฮือนมันไกล
เนาะ เบิ่งสิให้เบิ่งเด็กน้อยนี่ เบิ่ง
แม่ให้เห็นกดฝาไฟ
เออ กดช้าๆ
เจ้าแหละ เจ้าแหละ
อย่าเล่นกล้องข่อยไหม
อาจจะถาม
ฮะ หยังนะ ประตูได้นี่
สวัส
สวัสดีครับผม
ไผอันนี้นะ
ไม่ค่อย
นี่ได้
โดย
ไผอันนี้นะ นี่
ไม่ใช่
เจ้าอยู่หันเจ้าบ่ต้องมา อันนี้ไผอันนี้นะ
พ่อค่อย
แม่น ไผอันนี้ใช่น้อยๆนี่
น้องค่อย
ไผแค่อันนี้นะ
ค่อย
แม่นบ่
โดย
คือบ่แม่นเจ้าแท้คือตอนนี้คือขี้ไล่แท้ฉัน
ไม่อาบน้ำเลย
คือบ่อาบ ด้วย อันนี้ไผนี่นะ
ค่อย
มุ้ยแน่ๆ
บ่ฮู้ค่อยก็ได้ อันนี้ก็บ่ฮู้อันนี้ก็บ่ฮู้อันนี้ก็บ่อันนี้พ่อค่อยอันนี้แม่ค่อยอันนี้ค่อยอันนี้พ่อค่อย
อันนี้ได้ค่ะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้ฮอดลุงเจ้าของ ว้าย เดี๋ยวสิหาเบิ่งให้นี่
เนี่ย
ไผอันนี้นะ
บ่ฮู้ค่อย
นี่ได้
บ่ฮู้ แม่ค่อยอันนั้น
แม่นบ่
โดย
คือจอยแท้
จ่อยเด้อ
มันเป็นหยัง
บ่ฮู้
ไผอันนี้นะ
แม่ค่อยเจ้าบ่ฮู้
เจ้าจะไปบังกล้องข่อยติ ไผนอนเพลง
แม่ค่อยเจ้าบ่ฮู้ เห็น
ว้ายขี้มูกครับจ้าย เซ็น ไปช่วยนายก่อน
จุ๊บจะก้าวเพื่อย
ว้ายนอนเพลง อันนี้ไผน้องเพลงนี่ น้องเพลง
อยู่นี่นะ
น้องเพลง ไผเนี่ยน้อง
ก็
ฮะ
บ่บังสมบังค่ะ อากายนักกับ ด้วย
มานั่นไผสิตีลูกแบบนั้น ไผนั่นน่ะ
เจ้าประกับเก่า
อ๋อตีลูกทำไมแบบนี้ น้องเพลง เดี๋ยวป้าลุงเมื่อก็ได้ฉันได้เลย เมื่อป้าและน้องเพลงบอกว่าเอานำนี่
อยู่ด้วย
อีหยัง
อยู่สม แม่คนเดียวเตือนเตือน เสีย
พากันเบิ่งว่าจังนี้ ลูกกับแม่นี่
ไม่ไกล
ไปช่วยนาไว้เจ้าน่ะ ไว้ เดี๋ยวข้อยสิมาเปิดให้เจ้าเบิ่งตอนเจ้ายังน้อยไว้ ตอนเจ้าอยู่ตอนนั้นเจ้าไปช่วยนาก่อน ไปช่วยนาก่อน นี่ไปช่วยนี่ข้อยสิให้เจ้าเบิ่งเจ้านี่ เลยไปช่วยนา เพื่อนป้าจะพอไป เออไปโลดไปโลดสัตว์ ช่วยและเช็ดนาดีๆเด้อ น้องลอยเบิ่งอย่างนั้นนะ บ่น้องลอย เบิ่งคักเบิ่งแน่แท้ๆบ่เคยเห็นติ มานี่สิให้เบิ่งเบิ่งนี่ฮะ เจ้าอยากเบิ่งหยังเนี่ยนี่
ลูกพ่อ
ฮะ
มาลาว มาลาวพาเพลิน
ใช้เบิ่ง
นี่ดิ
เบิ่งข้อยสิให้เบิ่งนี่
ตีเรามาลูกนุ่งก็กุยน้องเลือกสู ตีจำชุบแล้วตี ก็ต้องใส่ อยู่หวยในอยู่หวยในตำปุยเด้อโอนปุยเด้อเลยโซยเตะไปหายมือปืนที่ตี ตี ตามที่นะตามที่
เดี๋ยวอย่าดื้อ นี่สิให้เบิ่งนี่
จะปวดจะเอายกตังเนี่ยไปทางตะเหรอโอ้ หายจ้ะ จ้อยปวดอายุ หัววันปวดนะ อยากดอก มันมีคนไงแล้วก็ทำเจือกไหนเป็นไง
น้องเพ่ง เดี๋ยวเขาสิให้จะเบิ่งเด้อเดี๋ยวแป๊บนึง ก็หาก่อน
อะไร เรียกอาจารย์ เรียกมา
เว้ากันหยังกันนั่นน่ะ
โอ้ย
น้องเพ่งนี่มาเบิ่งนี่
ที่คนนี้นะ
นี่ เสียงอันนั้นน่ะบ่ไหวหมู่แมวให้ก็สั่งไผนั่นน่ะ
ไม่ค่อย
เป็นหยัง
มือ
เป็นหยังน้องลอย
มึกมาเนาะ
หือ
นัวนม
เป็นหยังน้องลอย
เมื่อไป
ไผให้นะ น้องเพลง ไผให้
ค่อยยำแม่ค่อยมึง
ฮะ
ว่าเราสลากเก็บปัก
ไปเช็ดขี้มูกก่อนไปแม่นบ่เจ้านะ
คอยมาแม่คอยกับมึง
แม่จะมือบ่นั่นน่ะ ไปเห็นได้ไดเจ้าเห็นนะครั้งแรก
แบบนี้
บิดแบบนี้
เดี๋ยวบอกแบบนี้
บิดลองบิดเลยเห็นล้มลงดู
นี่นะ มันแบบนี้ มันนี่แบบนี้
เออเจ้าเห็นเลย เจ้าบ่ได้ไปยกแม่เจ้าขึ้นมาบ่
บ่เคยอยาก
ย่าน ย่านเจ้าแม่เจ้าของก็ย่าน บ่น้องบุญเพ็ง แม่ตัวเองก็สิย่านบาดนี้
มันมืดเด้คอยย่าน
เออ
คอยบ่ไปหรอกคอยแบบนี้ ไปคอยย่านแม่
เจ้าย่านแม่จะเป็นหยัง
มันเห็น มันเห็นมันไป
เฮ็ดได้ได
มันไป มันส่องบ่งค่อย ส่องบ่ง
ชอบของเจ้า เจ้าเห็นแล้วเจ้าปุ๊บโลด เจ้าก็ให้แล้วบ่บัดนี้
มึงจะไปไหนแม่บอกว่ามึงจะไปไหนมึงนี่กูจะจับมึง
เออ นี่แหละพี่น้อง เป็นได้น้องลอย ฮะตัวเองเป็นหยังจำได้อยู่บ่ เฮ็ดได้ไดเจ้าของน่ะ บ่น้องลอย เจ้าเป็นหยังกินนี่น่ะ บ่น้องลอย น้องลอย เจ้าเป็นได้ได
มึกเดี๋ยวเบิ่ง กูเบิ่งก่อน
ใครจะบังแม่
หัวหยังเร็ว หัวยังน้องบุญเพ็ง
เปล่ายัง เฮ้ยอะไรแหละ
เฮ็ดได้ไหน อย่างน้องบุญเพ็ง
เบาใหญ่กว่า
เราเว้าไหนได
เบ็ดน้ำมาหัวเรา
ไปไม่ไปลินน้ำเอยดำนะ เจ้าคือบ่ไปลินน้ำเอยดำนะ น้องเพ็ง เกลืออย่าว่าต้องรอใจนะ
เหลืออยู่
เกลือได้ไหนคือ มันสิโชว์เลยแหละ ใช้ตัวหนึ่งนะไก่นะ บ่ต้องลอย ต้มอะไรตัวหนึ่งนะ
มันตาย
ฮะ
นี่เด้
มันตาย
นี่เด้
บ้องนั่นน่ะ
มันตาย ไผสิบังกล้องกันอันนี้
ไม่ ใครอยากเห็น
สภาพมันตายเลยคุณ
มันไปใช้ บ่ต้องลอย ก้มหน้าไปเช็คบ่ไหว
นี่เด้
โอ้
ก้มคือก้มแน่แท้ๆ
ไม่ใช่มาแรง
นี่แหละพี่น้องเนาะทางน้องลอยกับ นางบุญเพ็งพี่น้องเลยเนาะ นี่แหละสองแม่ลูก
เนี่ยเก่าก็แน่เองใครกับมาใครนี่
เออ หมอจอยก็ได้มาถ่ายเพิ่นก็โดนเติบไปแล้วพี่น้องเลยเนาะ ก็ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
มาแล้ว
ก็สิได้
เบิด
อำลาพาจาก
ว่านาที
พ่อแม่พี่น้องแหละเนาะ กลับเมื่อก่อนเพื่อว่าบ้านไกลพี่น้องเลยเนาะ วันนี้ก็เดินทางมาคนเดียวคือเก่านั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็เพื่อหนเฒ่าหนทางไปเนาะเพื่อไปฮอดบ้านก็
แม่ค่อย
เดินทางมาด้วยรถจักรนั่นแหละพี่น้องเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ลงคลิปไปก็ช่วยเบิ่งคลิปบ่าวจ่อยแหน่เด้อพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่มีคนเบิ่งคลิปบ่าวจ่อยปานใดพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แน่ ทุกท่านทุกคน FC เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์
แม่ข่อย
เป็นกำลังใจให้บ่าวจ่อยเนาะ
แม่ข่อยหัน หัน หัน
แม่จะเป็นหยัง
แม่ข่อยหันจะกด หัน ข่อยว่าจะกด นี่บ้านน่ะ นี่ นี่
โอเค พี่น้องเอ้ย สวัสดีเด้อ สบายดีน้องบุญเพ็ง
สวัสดีป้าลุง
น้องลอย
สวัสดี FC